ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิป Q and A นะครับผม อ่าเราก็จะเข้ามาในช่องเออเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับน้อง
นะ
<laughs> แล้วก็จะมาดูที่คอมเมนต์นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผมจนถึงพัน subscribe นะครับผมตอนนี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วนะครับ พันกว่าละ อ่า ทุกคนสังเกตไหมไอ้เหี้ยวิดีโอวิดีโอในช่องพี่พี่เผลอลบไอ้ไฮไลท์อ่ะไอ้ไฮไฮไลท์ล่าสุดอ่ะไอ้ไฮไลท์ที่ดันไปห้าพันหกอ่ะ พี่ไปเผลอกดลบอ่ะ พี่ว่าจะลบ stream ออกใช่ไหมเพราะว่า stream มันติดลิขสิทธิ์แต่ว่าไฮไลท์ไม่ติดนะ พี่ไปกดลบไฮไลท์อ่ะเหลืออันเดียวเนี่ยพลาดจัดนะครับ มาที่คำถามแรกนะครับ Q and A พี่มีผู้สาวยัง ก็อันนี้ก็มีแล้วครับผมอ่าสองนะครับอ่าคำคมผมจะได้ตอนไหน อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> Q and A คอมพี่ราคาเท่าไหร่ครับ รวมทั้งหมดครับเอ่อคอมพี่นะครับ ราคาเท่าไหร่หรอ ก็ Ryzen ห้าใช่ไหมแรมสิบหกกิก แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ อ่า พวกเมนบอร์ดอะไรพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่รวมทั้งหมดก็ซื้อคอมมานี่หมื่นเก้าสองหมื่นเลยเอาสองหมื่นเพราะว่าหมื่นเก้าแบบเศษๆแล้วก็จอจอพี่ตามจริงจอนี้มันสี่ห้าพันนะ แต่ว่าพี่ซื้อต่อเพื่อนนะ ซื้อมาพันหนึ่งเป็นสองหมื่นหนึ่งร้อยอะไรแบบเนี้ยสองหมื่นหนึ่งร้อยครับผม Q and A พี่มีใครเป็นไอดอลอ่า พี่มีใครเป็นไอดอลเหรอ ไอดอลของพี่นะครับ คนที่อันนี้เหรอ ที่พี่ดูแรกๆนะ ที่พี่มีกำลังใจเพราะป่าโจครับป่าโจ เมื่อก่อนพี่ดูเขาตั้งแต่ทำคลิปเกี่ยวกับพี่มาร์คฟันเหล็กแล้วครับผม ดูคลิปเขาตอนหัวโล้นๆเลยแต่ตอนเขายังไม่ทำ Free Fire อ่ะ พี่ติดตามเขาตั้งแต่เล่น WarZ อ่ะครับป่าโจเขาพยายามมากครับ เขาทำมาตั้งแต่ไม่มีคนดูเลยครับ ผมก็เลย อืม ดูเขาแล้วมีกำลังใจนะครับ ขณะเขาไม่มีคนดูเขาไม่ท้ออะไรแบบนี้ เก็บแบบเป็นกำลังใจของตัวเอง ครับ พี่อายุเท่าไหร่ อายุสิบเก้าครับผม พี่ท้อไหมกับการทำ YouTube ถามว่าท้อไหมเหรอ แต่พี่จะให้ดูช่องเก่าพี่ ก่อนที่พี่จะทำแบบนี้อ่ะ พี่ทำช่องเก่ามาก่อนนะครับ เนี่ย ช่องเก่าพี่อ่ะ ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ คือวิดีโอมันไม่ได้ดีเลยเว้ยทุกคน พี่จะให้ดู คือโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าอ่ะ คือมันไม่ได้ดีอะไรเลยอะทุกคนคลิปพี่อ่ะ ให้ดูคลิปอะไรดี นี่นี่นี่แต่คนดูก็เก้าร้อยอยู่นะ ดูภาพอย่างแรกแล้ว
อันแน่ เออพี่อย่าฆ่าหนู
พี่พี่เราเราปกป้องพี่อุ้ยใครแทงหัว เออพี่พี่สู้มันดิพี่โอ้โหพี่ไม่สู้อ่ะ
อะไร
พี่อย่าฆ่าหนู
จะไปช็อต
พี่ พี่ไม่สู้อ่ะพี่
นี่ครับก็จะเป็น YouTube ช่องเก่าของผมนะครับก็ถามว่าท้อไหม ก็มีบ้างครับ แต่ก็จะไม่หยุดทำแน่นอนนะก็จะทำเรื่อยๆ Q and A พี่ชอบใครมากที่สุดใน YouTube อ่าพี่ชอบใครมากที่สุดใน YouTube หรอ ตอบยากอะชอบมากพี่จะเอาแบบตอนสมัยที่พี่แบบว่ารู้สึกชอบคนแรกเลยใช่ไหมแบบว่าชอบคนแรกเลยคือพี่เจมส์สกิททีวีครับ พี่เจมส์สกิททีวี ชอบมาก พี่เคยรู้สึก <laughs> เอ้ยพี่เคยรู้สึกท้อไหม และถ้าเคยรู้สึกท้อพี่แก้ไขปัญหากับการท้อยังไงเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับน้อง พี่เคยรู้สึกท้อไหมเหรอ ท้อมากเอ่อ รับมือยังไงเหรอ รับมือกับการท้อยังไงคือ เมื่อก่อนอะ พี่เนี่ยผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าคนนะเว้ยพี่ก็ท้อมาตลอดแหละแต่พี่ไม่ถอยไง ก็บอกกับตัวเองไว้ครับสักวันเนี่ย สักวันเนี่ยมันต้องเป็นวันของเรา เราเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็ต้องอยู่ที่นั่นแหละครับทุกคน ก็คือ บอกตัวเองไว้ว่า สักวันอ่ะเราต้องประสบความสำเร็จให้ได้ครับ มีกำลังใจครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ Q and A พี่ครับถ้าเราตัดคลิปกับโทรศัพท์อ่าแค่เครื่องเดียวมันจะไหวไหมครับตอบด้วยนะครับพี่เอ่ออันนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำในโทรศัพท์แต่ผมเคยทำอยู่นะตอนนั้น Oppo เอ สามเจ็ด อะ <laughs> ทำ อาร์ วี แต่ว่าคุณภาพเรื่องคุณภาพอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีนะครับ ก็ ในโทรศัพท์ถามว่าทำได้ไหมได้ครับ เอ่อเรื่องคุณภาพอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ดีเท่าคอมหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเราจะทำ YouTube อะไปเรื่อยๆคือว่าเราไม่หยุดอะจุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่โทรศัพท์ใช่ไหมเราทำไปเรื่อยๆเพิ่มลงคลิปหนึ่งเพิ่ม หนึ่งถึงสอง คนก็ถือว่าดีแล้วครับสู้ๆครับเปิดหน้าได้ไหมอ่ะ เอ่อหมื่นซับอ่ะหมื่นซับทวงนะ ถ้าพี่ถึงหมื่นซับพี่ทวงนะเออทวงพี่นะไม่ใช่พี่ทวง Q and A พี่อายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนทำ YouTube มานานยังพี่อายุเท่าไหร่เอ่อพี่อายุสิบเก้านะครับผมอยู่จังหวัดอ่านครราชสีมานะครับโคราชนั่นเองครับจังหวัดเดียวกันกับพี่มาลีนะ ทำ YouTube มานานยังก็ดูดิครับ กี่ปีอะ สองปีรวมปีนี้เป็นสาม
เอ่อสำหรับคำถามไหนที่ยังไม่ได้ตอบก็อย่าเพิ่งเสียใจกันนะครับผม เอ่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ อันนี้ผมแบบอ่านพอคร่าวๆนะครับผมผมจะตอบ อาจจะตอบไม่หมดนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะครับผมก็ผมมีเรื่องเล่านะครับ ผมมีเรื่องเล่าจะเล่าตอนหนึ่งหมื่นซับนะครับ เรื่องราวชีวิตนะครับทำไมผม ถึงมาทำ YouTube ได้อะไรแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับตอนหนึ่งหมื่นซับนะครับอย่าลืมทวงกันนะครับ
ก็จะพาน้องๆมาสุ่มคาบุกุงคาบุกิอะไรแบบเนี้ย ได้บ่เนาะ
ครับน้องๆ
พี่ก็สุ่มไปเยอะแล้วนะครับสำหรับคาบุกิสุ่มได้ปะเนี่ยพี่ก็สุ่มไปเยอะแล้วนะครับอยากให้ทุกคนดู สามพัน กว่าเพชร ไม่ได้อะไร ครับมันก็เยอะพอสมควรนะ อ่ะ อันนี้พี่ก็กดอันนี้ไว้ละโอกาสมากจัดไปปังโอ้ มีน้ำโชคไป ปานกลางนะครับ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ใช่เพิ่งเชิญมาดิครับเฮ้ยฮัลโหล ปานกลางอีกแล้ว โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน โอกาสน้อยน้อยไม่เอา ปานกลาง ไม่ได้ ทุกคนว่าพี่จะได้ไหม ก็ไม่ได้ครับทุกคน ก็หมดไปเยอะละไม่ได้สักทีนะครับ พี่ว่าจะไม่เอาละ <laughs> สำหรับหัวคาบุกินะ บางคนออกง่ายก็ง่ายเกินครับพี่ ไม่ได้เลย นะ ก็ ไปแล้วครับคลิปนี้ก็มาทำคลิป Q and A เฉยๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ